อ่ะพี่เซนสำหรับเรื่องนี้ของเราประสบความสำเร็จมากเลยครับยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึกเรา
ครับผม โอ้ดีใจมากครับ จริงๆก็ เราเหมือนแบบว่า feel หนึ่งก็เหมือนยกภูเขาออกจากอกอะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเดินทางกับเขามาเราคาดหวังกับเขาเนาะเรารู้สึกว่า เราก็กลัวว่าสิ่งที่เราทำมันจะแบบว่าแบบมีอุปสรรคหรือเปล่า สิ่งที่เราคิดมันจะดีหรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกแหละแต่ในขณะเดียวกันเราก็รู้สึกเหมือนใจหายครับเพราะเราอยู่กับเขามาเป็นปีอะมันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าเรารักซีรีส์เรื่องนี้มากเรารู้สึกมันเป็นเรื่องแรกของเราเราพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดอยู่กับมันมากที่สุดจนวันเนี้ยมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเป็นการเดินทางวันสุดท้ายแล้วแต่ก็แบบ ไม่อยากให้จบเลยแต่ว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาครับวันนี้ก็แบบดีใจถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบว่าการแบบว่าปิดกล้องเต็มตัวเนาะของแบบเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่องต่อไปกันนะครับของบริษัท Idol Factory กันใช่
แต่ว่าโปรเจกต์ในปีนี้ก็วางไว้เยอะเลยเหมือนกันนะใช่ไหมครับพี่
อ๋อเป็นมีทั้ง YouTube เองครับ YouTube ของน้องๆเองแล้วก็รวมถึงมีซีรีส์ที่เราจะผลิตกัน
อืม
ใช่ครับที่เราจะผลิตกันอนาคต ด้วยใช่
ก็คือจะลุยเป็นผู้จัดเป็นอะไรเป็นหลักเลยไหมพี่เซนตอนนี้
ไม่ครับ จริงๆนักแสดงเป็นหลักครับของผมตัวเป็นนักแสดงเป็นหลักแต่งานผู้จัดเองก็เป็นงานแบบว่าเหมือนกับทำกับทางพี่ผู้จัดการด้วยกับทางทีมงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
อย่างนี้มันจะหนักไหมครับแสดงด้วยเป็นผู้จัดด้วยพี่เซน
หลังจากก่อนหน้านี้ผมเล่นอยู่ประมาณแบบ 2-3 เรื่องเลยในขณะที่ถ่ายแอบหลงรักไปด้วยก็รู้สึกว่าสนุกครับสนุก
อ่า
เราไหวอยู่เราไหวอยู่เราพร้อมที่จะแบบว่าทำต่อนะครับผมใครสนใจสามารถติดต่อ Idol Fact ผลิตได้นะครับ <laughs> รับผลิตเรื่อยๆครับทั้งละครรายการเองรับผลิตหมดครับใช่
อย่างนี้มันก็
ครับผมก็ตอนนี้งานล่าสุดหลายๆคนอาจจะเห็นเป็นแบบว่าในโซเชียลแล้วแหละนะครับผมก็ตอนนี้งานล่าสุดเลยที่เดี๋ยวจะ on air ก่อนก็คือแบบเรื่อง Sing Again ครับใช่เดี๋ยวจะ on air กันละนะครับผมของทาง Netflix เองที่จะมีเป็นตอนเดียวสั้นๆอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์แพ็คนะครับผมแล้วก็เป็นละครชุดล่าสุดเป็นซีรีส์เรื่องดวงใจเทวพรหมครับกับบท
อ่า
ร้อยอากาศตรีหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพครับ
อ่า
ใช่
เป็น character ลับหรือยังไงพี่
อันนี้คือ character เป็นยังไง เออหลายคนแบบว่ายังไม่เห็นพี่เซนเต็ม
ยังไม่เห็น
ใช่ครับยังไม่เห็นอย่างเป็นทางการแต่ว่าเริ่มหลายๆคนเริ่มมาถามละใช่ทางแบบว่าผู้ใหญ่ก็บอกว่าเราสามารถพูดได้แล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนนี้ครับกำลังจะไปถ่ายละครที่สวิตเซอร์แลนด์จะไปถ่ายตอนแบบว่าซีรีส์ในช่วงที่เราไปอยู่สวิตกันละประมาณนั้นครับใช่ซึ่งจะทำข่าวไปแล้วทางผู้ใหญ่ก็เลยอนุญาตแล้วอะไรเงี้ยครับผมว่าสามารถพูดได้แล้วสามารถแบบว่าบอกได้แล้วประมาณนั้นครับ
ตัวมา
ในตัว character เองเป็นยังไงครับพี่เซน
ประมาณไหนพี่เซน
เป็นผู้ชายกวนๆครับเป็นคนขี้อ้อนกวนๆแต่ในขณะเดียวกันคือเขาเป็นคนมี
เออ
sense ครับ
เออ
เป็นผู้ชายมี sense ใช่คือเราเห็นแบบเขาแสดงอะไรบางอย่างแต่ในตาเขาบางทีเขามีอะไรอีกอย่างหนึ่งในใจของเขาอยู่เพราะเขาสามารถสัมผัสความรู้สึกของใครบางคนได้เนี่ยครับมันเป็นสิ่งสำคัญเป็นความสามารถพิเศษของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยมีพลังพิเศษในการที่จะไปจอยกับแบบว่าตัวละครต่างๆไปช่วยพี่น้องจุฑาเทพต่างๆ
อืม
ใช่ครับในขณะเดียวกันก็ ถึงแม้ว่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าดูเป็นหมอดูอยู่นะฮะดูเป็น Doctor Strange อยู่
เออ
มีพลังวิเศษแต่เขาก็แบบเป็นคนขี้เล่น
อ่า
ใช่ถ้าใครได้เห็นแบบเวอร์ชันนิยายจะเห็นว่าแบบคือผมว่าเริ่มทำการบ้านแบบว่าในเวอร์ชันนิยายอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าแบบว่าตัวละครเองแบบจะชอบอยู่กับทวดอ่อนอะไรเงี้ยชอบอ้อนทวดชอบกอดทวดหอมทวดอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
อ่า อืม เหมือนกับเป็นงานหลักเลยหลังจากเซ็นสัญญาเป็นยังไง
ใช่ครับเป็นโปรเจกต์แรกเลยครับที่มาร่วมกับทางช่อง3ครับหลังจากเซ็นสัญญาเสร็จเรียบร้อยก็ตอนนี้เปิดกล้องแล้วครับกับเรื่อง พรชีวา
อืม
พรชีวันนะครับพรชีวันก็เปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเพิ่ง fitting เรื่องอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วก็น่าจะอีกไม่นานนะครับน่าจะเปิดครบทุกเรื่อง
อ่า
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้กำลังถ่ายพรชีวันกันอยู่
ก็จะเห็นพี่
นะครับ
saint ในทุกๆเรื่องเลยของ
เข้าคร่าวๆในนิยายอะครับน่าจะได้เห็นทุกเรื่องจากในนิยายนะแต่ว่าจากตอนเนี้ยทางผู้จัดติดต่อมา3เรื่องแล้วครับตอนนี้ก็ได้เห็นแน่นอนกัน3เรื่องครับที่ผมแบบทราบมาแล้วตอนนี้จากผู้ใหญ่ติดต่อมา
ไป
ครับ
ต่างประเทศกี่วันยังไงฮะถ่าย
ไปประมาณเกือบ2อาทิตย์ครับใช่มีซีนต่างๆที่เราแบบอยากได้วิวความเป็นสวิตเซอร์แลนด์
เออ
ใช่เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้แบบว่าคุณพ่อ ของคุณชายเขาแบบว่าอยู่สวิตเป็นทูตสวิตอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเล่าเรื่องที่สวิตด้วย
อ่า
ประมาณนั้นครับ พี่ก้าวครับไปกับพี่ก้าวนพเก้าใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ23นี้จะเดินทางแล้วครับ เริ่มจากว่า <laughs> เอาอาจจะตลกนะ
เออ
ผมอะคือพี่เขาบอกว่าผมอาจจะไม่ได้ไปแบบไปช้อปปิ้งไปเดินดูขนมมากใช่ไหม
อ่า
ผมก็ไม่นั่ง search ว่าที่สวิตมีซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรบ้าง แล้วก็ไปนั่งดูว่าเราจะไปช้อปปิ้งขนมอะไรได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้างหรืออาหารเช้าของโรงแรมมีอะไรบ้าง
อ่า
อาจจะเป็นเรื่องตลกนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ผมมากเลย
เออ
<laughs> ในการไปสวิตประมาณนั้น ครับ อ๋อซีรีส์เรียบร้อยแล้วครับส่วนใหญ่ซีรีส์เราจะทำบทละครเรียบร้อยแล้วมีการเวิร์กช็อปกันเองครับแล้วก็ผมอ่านบทละครทำการบ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็แบบว่าเตรียมตัวเหมือนเตรียมตัวไปต่างประเทศนะครับใช่ก็ผมไม่เคยไปสวิตด้วยก็เลยแบบว่าพยายามกำลังศึกษาอยู่ว่าจะต้องเตรียมตัวแบบอย่างแบบว่าWi-Fi เองสัญญาณอินเทอร์เน็ต pocket เองอะไรอย่างเงี้ยเตรียมต่างๆหรือแม้แต่ว่าอากาศเตรียมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนแรกคุณแม่โทรบอกว่าเนี่ยฉันไปสวิตเดี๋ยวแม่เตรียมเสื้อให้หนาๆเลยล่าสุดผมไปคุยแบบเพิ่งประชุมกันไปว่าเดี๋ยวเราจะไปสวิตเซอร์แลนด์กันใช่ไหมครับทางทีมงานก็บอกว่า saint ใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ย กางเกงสแล็กรองเท้าแตะได้เลยนะอากาศที่นู่นอ่ะเสื้อหนาๆผมไม่ได้ใช้แล้ว
เออ
ประมาณนั้นครับ
มีกังวลเรื่องอะไรไหมกับเรื่องของการถ่ายทำหรือว่าเรื่องบทก็ดีพี่เซน
โหกังวลมากครับเพราะว่า ตัวหม่อมหลวงรณภูมิเองนะครับเขามีความเป็นทหารอากาศนะครับเขาเป็นทหารอากาศเองเพราะว่าหลายๆคนจะรู้ว่าใน character เขาจะเป็นคนที่เหมือนกับพ่อมาก นะครับ พ่อคือคุณชายรณพีซึ่งพอแบบว่าเขาเหมือนกับพ่อมากเขาจะมีความแบบว่าขี้เล่นเหมือนคุณพ่อเองมีความอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายามทำการบ้านคือพอผมรู้ว่าเราได้รับบทรณภูมินะครับตอนไป cast เสร็จแล้วเรามีโอกาสจะได้เล่นละผมไปดูทั้ง5เรื่องเลยของรุ่นพ่อจริงๆเราเคยดูแล้วตอนที่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเผื่อว่าเราลืมอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยเพื่อไปทำการบ้านครับแล้วพอได้บทผมก็รีบอ่านบทให้เสร็จแล้วก็ทำการบ้านเพราะว่าตัว
เออ อ่า
character เวลาจริงจังเขาก็จริงจังอ่ะนึกถึงว่าแบบ คนปกติเราอาจจะคุยกันอย่างเงี้ย
มันชัด
แต่คนอันเนี้ยคุยกับชาวบ้านเขาอะในใจยังเอ๊ะเขาพูดอะไรได้อย่างเงี้ยอยู่ได้ยินเสียงคนข้างๆพูดด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ได้ร่วมทั้งแบบนักแสดงรุ่นพี่ซึ่งแบบว่าประสบความสำเร็จมากแล้วก็ร่วมรุ่นน้อยเนี่ยพี่เซนเรารู้สึกไงบ้างตั้งแต่รุ่นพ่อเขาก็ทำได้ดีมารุ่นลูกอะไรอย่างเงี้ย
โหก็แบบ ผมก็แบบว่าก็เรียกว่าแบบเหมือนเกรงเหมือนกัน <laughs> เกรงเหมือนกันครับผมก็เราก็กลัวว่าเราอาจจะทำมาได้ไม่ดีเนาะเราก็เลยต้องพยายามทำการบ้านให้ดีที่สุดเอาตรงผมอะยังถือว่าใหม่ยังถือว่าใหม่อยู่เนาะยังถือว่าแบบอาจจะแบบประสบการณ์ในวงการยังน้อยประสบการณ์การแสดงยังน้อยแต่ว่าผมจะตั้งใจทำแบบบทละครเนี้ยแล้วเรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็แบบแฟนนิยายอาจจะคาดหวังหลายๆอย่างอะไรเงี้ยผมก็ตามดู feedback เหมือนกันใน Twitter เองในพันทิปเองว่าแบบ feedback ของแฟนนิยายเขาอยากให้ตัวละครนี้ออกมาประมาณไหนผมก็พยายามเข้าไปอ่านครับแล้วก็จะพยายามแบบประมวลออกมาให้เป็นรณภูมิในแบบที่ทุกคนรู้สึกว่า น่ารักที่สุดดูแล้วแบบส่งความสุขได้มากที่สุดใช่ประมาณนั้นครับ
เซนเองเนี่ยปกติเป็นคนพูดเร็วพอมาเป็นนักเล่นแบบซีรีส์แบบละครอย่างนี้แล้ว
ครับ
แบบซีรีส์
เนี่ยต้องปรับ
เยอะ
ปรับพอสมควรครับแม้แต่เสียงอะครับทางผู้จัดเนี่ยส่งผมไปเรียนเสียงเลย
อืม
เราไม่ได้ใช้เสียงในการที่แบบพูดสัมภาษณ์ทำพิธีกรอะไรเงี้ยก็จะใช้เสียงที่แบบว่ามีความแบบมันโตขึ้นแหละมีความเข้มขึ้นมีความนิ่งขึ้นมีการพูดช้าลงอะไรเงี้ยประมาณนั้นเพื่อใส่ความ character ว่าถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ซนที่สุดในแบบว่าพี่น้องจุฑาเทพแต่ความซนที่สุดยังไงเขาก็จะมีความที่แบบว่ามีความนิ่งในมาดคุณชายอยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยต้องทำการบ้านว่าแต่ซนยังไงให้ดูเป็นคุณชายอะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
แล้ว ถามเรื่องที่ไปทำบุญกับแฟนคลับ
ครับผม
ที่ผ่านมา
ใช่โอ้ดีมากเลยครับจริงๆแบบว่าดีใจมากจริงๆแบบว่าเอาบุญมาฝากทุกๆคนนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยครับไปสร้างประตูวัดกับรั้ววัดครับที่ครั้งก่อนเราพากันไป14คันรถบัสเลยในการที่ไปสร้างกันครับผมรอบนี้เราก็ไปสร้างอีกได้รอบนี้ทำแล้วก็ได้ประมาณ 200,000 กว่าบาทเกือบ 300,000 ครับผมก็สร้างทำโปรเจกต์เพิ่มคือผมมาทำกำแพงกับประตูวัดไว้แล้วแต่ว่ายังล้อมไม่หมดวัดเราก็เลยไปทำเพิ่มเพื่อให้แบบล้อมวัดได้มากที่สุดแต่ตอนนี้วัดบอกมีการขยายขึ้นครับก็ยังทางวัดก็ยังแบบยังมีการคุยๆอยู่เลยว่าอาจจะแบบไปทำเพิ่มก็ได้เพราะว่าอาจจะแบบถ้าแบบว่างบไม่พออะไรเงี้ยอาจจะทำรั้ววัดเพิ่มก็มีการพูดคุยกันใช่ครับผมดีใจครับขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนเลยที่แบบว่าไปร่วมทำบุญกับเราใช่แสดงว่าทุกคนอยากเจอผมนานๆนะครับเขาบอกว่าทำบุญร่วมกันจะได้เจอกันนานๆนะฮะนี่ประมาณนั้น
กลายเป็นโยมบริจาควัดไปเออเป็นโยม
นะครับ
โดยปริยายเลยไหม
ใช่ครับทุกวันนี้ก็อยู่วัดมากกว่าอยู่บ้านแล้วครับ <laughs> ใช่ล่าสุดคือแบบว่า แบบล็อกคิวไปทำบุญใช่
อืม
แบบว่าพี่เชนถามว่าเนี่ยไปอันเนี้ยไปทำตรงนี้ไหมแบบไม่ได้พี่ผมติดวัดแล้วจริงๆเราต้องไปวัดนะฮะ <laughs> อะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ
ฝากทิ้งท้ายผลงานของพี่เซนที่เราจะได้เห็นกันแบบ
ฝาก
ได้เลยครับผมก็ฝากงานส่วนตัวผมเองก่อนเลยครับผมก็จะได้ชมกันนะครับรายการในทุกวันศุกร์เลยนะครับผมกับรายการแบบว่าทุกวันเสาร์เลยนะครับผมกับรายการ T-Pop Stage Show ซึ่งวันนี้เองก็ on air ด้วยนะครับผมเราก็ตอนนี้มีละคร Sing Again นะครับที่กำลัง จะ on air ลงจอแล้วเร็วๆนี้นะครับผมซีรีส์ของทาง Netflix ที่เป็นซีรีส์ผีเองหรือว่าฝากละครชุดใหม่นะครับผมกับบท เรืออากาศตรีหม่อมหลวงรณภูมิจุฑาเทพด้วยนะครับผมในซีรีส์ชุดชื่อว่าดวงใจเทวพรหมนะครับผมก็ฝากแบบว่า หนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะครับผมก็จะตั้งใจทำทุกงานให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วงานที่แบบฝั่งผู้จัดเองก็ฝาก I'm Rock the Series ครับผมก็ใครที่แบบคิดถึงกันก็ไปดูย้อนหลังได้หรือรวมถึงแบบ uncut พิเศษฝากดูกันด้วยนะครับผมรวมถึงแบบซีรีส์ Grab the Series ที่เดี๋ยวเรากำลังจะผลิตต่อกันด้วยนะครับผมเป็นซีรีส์หญิงๆเรื่องแรกของประเทศไทยนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องแรกๆนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณพี่ saint ค่ะ
ครับ